สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านวันเสาร์ที่ สี่ มกราคม ปี สองพันยี่สิบห้า ขอขอบพระคุณพระเจ้าที่ได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยพระวจนะของพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์กิจการบทที่สาม ข้อที่สองถึงข้อที่แปด มีชายคนหนึ่งเป็นง่อยมาตั้งแต่เกิด ถูกหามเข้ามาทุกๆวัน คนจะวางเขาไว้ที่ริมประตูพระวิหารซึ่งมีชื่อว่าประตูงาม เพื่อให้ขอทานจากคนทั้งหลายที่เข้าไปในพระวิหารนั้น เมื่อคนนั้นเห็นเปโตรกับยอห์นกำลังจะเข้าไปในพระวิหารนั้น ในพระวิหารก็ขอทาน เปโตรกับยอห์นเพ่งดูเขาบอกว่า จงดูเราทั้งสองเถิด คนนั้นก็จ้องดูคิดว่าจะได้อะไรจากท่านทั้งสอง แต่เปโตรกล่าวว่าเงินและทองเราไม่มี แต่สิ่งที่เรามีนั้นเราจะให้ท่าน คือในพระนามของพระเยซูชาวนาซาเรต จงเดินเถิด แล้วเปโตรก็จับมือขวาของเขาพยุงขึ้น ในทันใดนั้น เท้าและข้อเท้าของเขาก็มีกำลัง เขาจึงกระโดดขึ้นยืนและเดินเข้าไปในพระวิหาร พร้อมกับเปโตรและยอห์นทั้งเดินทั้งเต้นโลดสรรเสริญพระเจ้า พระคัมภีร์ในตอนนี้นะคะ เป็นพระคัมภีร์ที่สาวกของพระเยซูเปโตรและยอห์นยินดีที่จะติดตามพระเยซู แม้พระเยซูไม่ได้อยู่กับพวกเขาเหมือนสมัยที่ถูกสร้างในช่วงแรก แต่พวกเขายินดีที่จะทำตามคำสั่งของพระเยซูให้ออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของพระองค์ในพระนามของพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ พวกเขาก็ยังคงเชื่อฟังและดำเนินต่อไปนะคะ ในตอนนี้นะคะก็ได้พูดถึงขณะที่เปโตรกับยอห์นกำลังขึ้นไปยังพระวิหารในเวลาอธิษฐานตอนบ่ายสามโมง แล้วก็มีชายคนหนึ่งเนี่ยเป็นง่อยตั้งแต่เกิดนะคะ ก็ได้อยู่ที่ริมประตูพระวิหารที่มีชื่อว่าประตูงาม ก็ได้เห็นถึงคนง่อยคนนี้นะคะ ก็เป็นอาจจะเป็นคนที่ดี เพราะได้เห็นถึงเพื่อนบ้าน คนที่หามเขามาเนี่ยก็จะช่วยเขาให้มาอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะสามารถมีรายได้นะคะ ก็คือมานั่งขอทานจากคนที่เข้าไปในพระวิหารนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้เห็นถึงเขาอาจจะเป็นคนที่ดี เพราะเห็นคนอื่นช่วยเหลือเขานะคะ และในทันใดนั้นเนี่ย ก็เห็นเปโตรกับยอห์นที่กำลังจะเดินเข้าไป เปโตรกับยอห์นก็เพ่งดูเขา บอกว่าจงดูเราสองคนเถิด คนง่อยคนนี้ก็ <coughs> จ้องดู ว่าเขาจะได้รับอะไรจากยอห์นกับเปโตร ยอห์นกับเปโตรบอกกับ เปโตรกับยอห์นบอกกับ คนง่อยว่าเงินและทองเนี่ยเราไม่มี แต่สิ่งที่เรามีนั้นเราจะให้ท่านคือในพระนามของพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตจงเดินเถิด แล้วเปโตรก็ จับมือขวาของเขาและพยุงขึ้นในทันใดนั้น เท้าและข้อเท้าของเขาก็มีกำลัง ได้เห็นถึง เปโตรนำการรักษาไปถึง คนง่อยคนนี้ โดยในพระนามของพระเยซูคริสต์ นำความรอดไปถึงคนง่อยคนนี้ โดยใช้พระนามของพระเยซู เราได้เห็นถึง พระเจ้าของเรามี มีพระนามอีก ก็คือ เป็นพระเจ้า ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์นะคะสามารถที่จะรักษา คนที่เจ็บป่วยได้ ในพระนามของพระเยซู และ พระเยซู เนี่ยตอนที่พระเยซูยังอยู่ในโลกนี้พระเยซูทำภารกิจของพระองค์พระเยซูสามารถรักษาคน ตายให้ฟื้นได้ พระเยซูสามารถรักษาคนง่อยคนที่เท้าและข้อเท้าอ่อนแรง ได้รับการรักษาได้ และพระเยซูก็ ให้สิทธิอำนาจกับสาวกของพระองค์เพื่อที่จะสามารถ ทำการอัศจรรย์แบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะจากพระคัมภีร์ตอนที่วันนี้เราได้เริ่มต้นใหม่นี้ ก็คือ คนง่อยคนนี้ได้รับชีวิตใหม่นะคะเมื่อ เขามีกำลังขึ้นเนี่ยเขาจึงกระโดด ขึ้นยืนและเดินเข้าไปในพระวิหารพร้อมกับเปโตรและยอห์น ทั้งเดินทั้งเต้นโลดสรรเสริญพระเจ้า เราได้เห็นถึงเปโตรและยอห์นเนี่ยได้นำ ชีวิตใหม่ไปถึงคนง่อยคนนี้ ชีวิตใหม่ในด้านของร่างกายก็ได้รับการรักษาจากเป็นง่อยที่เดินไม่ได้ก็สามารถ เดินได้ และที่สำคัญก็คือ ได้รับ พระเยซูคริสต์ ในชีวิตของเขาได้ต้อนรับพระองค์นะคะ ได้เห็นถึงความเชื่อของคนง่อยคนนี้ที่มี ตั้งแต่ที่เปโตรคุยกับ คนง่อยคนนี้นะคะ ถ้าเขาไม่มีความเชื่อ เขาอาจจะปฏิเสธเปโตรกับยอห์นไปแล้ว แต่เขามีความเชื่อ เขาจึงยอมรับ จึงได้รับการรักษานะคะ เพราะเขาเชื่อว่า พระเยซู ที่เขาเคยได้ยิน สามารถรักษาคนตาบอดให้หาย สามารถ ขับผี ได้ เขาจึงเชื่อใน พระนามของพระเยซู จึงได้รับการรักษา ได้รับชีวิตใหม่ในพระเยซูนะคะ เช่นเดียวกับในชีวิตของเรานะคะ เรา ในชีวิตเราเมื่อเราติดตามพระเจ้าเราจึงจำเป็นต้อง พัฒนาความเชื่อและพัฒนาความสามารถของเรา ด้วยเหมือนกัน เพื่อที่เราจะสามารถ รับใช้พระองค์ได้มากขึ้นนะคะ อย่างที่คนง่อยคนนี้นะคะ เมื่อเขาได้รับการรักษาแล้ว เขาจึงเป็นพระพรให้กับผู้คน เขา จึงกระโดดขึ้นแล้วก็เดินเข้าไปในพระวิหารนะคะ ซึ่งในพระวิหารนั้นก็จะมีผู้คนที่เชื่อในพระเยซูที่เชื่อในพระเจ้าเนี่ย เป็นที่ที่สถานที่ที่อธิษฐาน เป็นสถานที่ที่นมัสการพระเจ้านะคะ และ เต้นโลดสรรเสริญพระเจ้านะคะ ได้เห็นถึง เมื่อได้รับการช่วยเหลือแล้วก็สรรเสริญขอบคุณพระเจ้า จากคนที่มานั่งขอทานที่ริมประตูพระวิหาร ก็ได้กลายเป็น คนที่ เป็นพระพรให้กับผู้คนที่อยู่ที่นั่น จากเดิมที่เขาเดินไม่ได้ วันนี้ได้รับการรักษาโดยในพระนามของพระเยซูชาวนาซาเรตแล้ว สามารถมีชีวิตใหม่ในพระเจ้า ทั้งในด้านร่างกายและก็ในด้านฝ่ายจิตวิญญาณ ขอพระเจ้าที่จะนำชีวิตของเราที่เราเองก็จะเป็น ผู้เชื่อที่พัฒนา ความสัมพันธ์กับพระเจ้า ไปถึงขั้นที่เป็นสาวก เพื่อที่จะสามารถช่วยเหลือ และนำผู้คนเหมือนเปโตรกับยอห์นได้ ขอพระเจ้าเสริมกำลังและเมตตาเราที่เรา มีวินัยในการที่จะ เข้าเฝ้าพระเจ้า มีวินัยที่จะใช้เวลากับพระองค์ อ่านพระคำของพระเจ้าใช้เวลากับพระเจ้า เราจะใช้ ในพระนามของพระเยซูในตอนที่เราใช้เวลากับพระองค์ สื่อสารกับพระองค์นะคะ และ อีกตอน อีก อีกตอนหนึ่งที่เราใช้ก็คือ เราขับผีนะคะ เวลาเราขับผีเนี่ย เราใช้ในพระนามของพระเยซูนะคะ พระนามของพระเยซูมี สิทธิอำนาจนะคะ สามารถรักษาคนง่อยได้ และสามารถขับผีได้ด้วยเหมือนกัน ขอพระเจ้าที่ทรงทรงโปรดเมตตาเราไม่เพียงแค่สองอย่างนี้นะคะ มีอีกมากมายเลยที่สามารถช่วยได้ สามารถอธิษฐานในพระนามของพระเยซูรักษาโรค ถ้าพระเจ้าเมตตาเราก็จะได้รับการรักษาเหมือนที่คนง่อยคนนี้นะคะ ขอพระเจ้าที่จะนำเรา ถ้าหากเราไม่ได้รับการรักษา โดยทันทีทันใด ขอพระเจ้าเมตตาช่วยเราที่เราจะมีกำลังที่มาจากพระองค์เรียนรู้เผชิญกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ เพื่อที่เราจะสามารถผ่านจุดนี้แล้วสามารถเป็นพระพรให้กับผู้อื่นได้ ขอพระเจ้าจะทรงนำเราเสริมกำลังเรานะคะ ที่เรามีความเชื่อในพระเจ้าเหมือนที่คนง่อยคนนี้ เขาได้รับการรักษาเพราะเขาเชื่อและยอมรับองค์พระเยซูคริสต์ หากวันนี้เราเป็นคนง่อย เราต้องการคนที่จะมาดูแลเราและรักษาโรคที่เราเป็นนะคะ และหากเราเป็นเปโตรกับยอห์นเรายินดีที่จะนำข่าวดี ยินดีที่จะนำการรักษาไปถึงผู้คนอย่างไรบ้างนะคะ เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้านี้ ที่หนุนใจให้เราเรียนรู้ที่จะพัฒนาความเชื่อของเรากับพระเจ้า เพื่อที่เราจะจะจะเป็นผู้เชื่อธรรมดา เรียนรู้ที่จะเป็นสาวกของพระองค์ ที่จะสามารถนำผู้คนมากมายใช้พระนามของพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรต ที่จะช่วยเหลือผู้คนที่จำเป็น จะได้รับการเยียวยารักษาที่มาจากพระเจ้า ที่กลุ่มคนนั้นจะได้รับการรับการเยียวยาและได้รับชีวิตใหม่ในพระองค์ ขอพระเจ้าที่จะนำเรา สิ่งที่เราควรเรียนรู้ก็คือการยอมจำนนต่อพระองค์ และอย่างที่สองเรามีความเชื่อในพระเยซู เพราะพระสัญญาของพระเจ้าบอกว่าในพระเจ้าทุกสิ่งเป็นไปได้ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ขอพระเจ้าที่จะนำเราในตลอดปี สองพันยี่สิบห้า ที่เราจะเป็นกลุ่มคนที่นำพระพรไปถึงผู้คนเหมือนเปโตรกับยอห์น และเมื่อเราได้รับการทรงนำการช่วยเหลือแล้ว เราจะเป็นเหมือนคนง่อยในพระคัมภีร์ตอนนี้ที่พร้อมที่จะประกาศเรื่องราวของพระเจ้า ที่จะสรรเสริญพระเจ้าให้ผู้คนมากมายได้เห็น อธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน